สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะฮะวันนี้เราจะมาแนะนำไอเทมเด็ดนะครับจริงๆแล้วไอเทมนี้เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมเข้ามาพร้อมกับดันทอ Volcano นั่นเองซึ่งไอเทมนี้เป็นไอเทมประเภทการ์ดครับซึ่งการ์ดที่เข้ามาพร้อมทอ Volcano ที่มันดีๆและใช้ได้จริงๆนะครับมันมีอยู่หนึ่งใบนะครับนั่นก็คือการ์ด Magmaring นั่นเองนะฮะการ์ด Magmaring หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ Magmaring นี่ก็คือไอตัวคล้ายๆโปลิงที่มันมีสไลด์หยดใส่หัวนะครับตรงแถวหน้าดันของทอ Volcano นั่นเองครับผมความสามารถของอันนี้นะครับเป็นการ์ดใส่ผ้าคลุมครับ Attack บวกห้านะครับห้าหน่วยครับเพิ่มความแรงของการโจมตีมอนสเตอร์ธาตุดินครับก็คือจะทำให้เราตีดินแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับนอกจากนี้ครับยังเพิ่ม Critical อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีมอนสเตอร์ประเภทสัตว์และพืชด้วยนะครับ ดูครับ อันนี้คือเผ่าเต่านะครับแก๊งเต่านะครับก็คือเป็นมอนสเตอร์เผ่าสัตว์นะครับจะทำให้เราคริเพิ่มขึ้นอีก สิบห้า เปอร์ตรงๆเลยนะฮะ นี่บอกเลยว่าดีมากครับผมจริงๆแล้วใบนี้ครับมันมีอีกใบหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือการ์ดโลวีนนั่นเองครับการ์ดโลวีนเนี่ยมันจะคล้ายๆกันแต่มันตีคนละท่าแล้วก็ตีคนละเผ่านะฮะการ์ดโลวีนเนี่ยมันจะตีธาตุน้ำแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คริเผ่าปลาได้บวกสิบห้านะครับนี่ส่วนอันนี้ก็คือคริเผ่าสัตว์และเผ่าพืชครับบอกเลยว่าได้ใบนี้ไป Assassin สามารถทำคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย luck หนึ่งก็ได้นะครับถ้าใช้การ์ดใบนี้นะเพราะการ์ดใบนี้บวกสิบห้าใช่ไหมครับสิบห้าแล้วไปบวกกับคริเผ่าอีกสามใบนะครับก็ Cruiser นะครับคริเผ่าสัตว์นะครับสามใบก็บวกอีกเจ็ดใบละเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสิบห้าก็สามสิบหกแล้วนะครับบวกอีกแหวนโจรอีกยี่สิบนะครับก็เป็นห้าสิบหกแล้วนะครับ แค่นี้เราก็สามารถทำคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ง่ายๆครับโดยที่ไม่ต้องอัพ luck เลยนะครับผมทะลุร้อยนะครับโดยที่ luck ไม่ต้องอัพอย่างของผมนี่มันมี luck สี่สิบอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมี luck สี่สิบเนี่ยจะทำให้คริเยอะขึ้นไปอีกนะฮะเรียกว่าทะลุคริ shield ของมันกันเลยทีเดียวนะฮะอ่าแล้วนอกจากการเพิ่มครินะครับการเพิ่ม damage ก็ยังใช้ได้อีกเหมือนกันนะครับเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเยอะนะครับผมเพราะส่วนผ้าคลุมเนี่ยมันแทบไม่มีของบวก damage เลยครับอ่าใครได้ใบนี้ไปก็เป็นทางเลือกมากขึ้นนะครับว่าเราจะสามารถเก็บเลเวลกันได้ดีขึ้นนะครับคือแอดสายเบิร์นเนี่ยจะสามารถมาเก็บเลเวลแบบสายคีได้โดยแค่เปลี่ยนชุดเฉยๆนะครับไม่ต้องอัพ status นะครับเป็นการที่ทำให้เพิ่มความหลากหลายในการเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเคถามว่ามันเอาไปใช้ที่ไหนได้บ้างนะครับที่แน่ๆเลยที่หนึ่งก็คือเกาะเต่าครับเกาะเต่าเนี่ยใช้ได้ยาวๆนะครับใช้ได้ยันเก้าสิบเก้าเลยนะฮะเพราะที่นี่ครับมีแต่สัตว์นะฮะมีอีกชั้นหนึ่งที่เป็นแมลงปอแค่นั้นเองที่เป็นแมลงครับนอกนั้นเป็นสัตว์หมดเลยนะฮะ ก็ที่นี่แหละครับใช้ได้ยาวๆนะฮะตัวนี้ที่หนึ่งที่ใช้ได้ครับก็คือเป็นแพะขวดนะฮะโกนั่นเองครับตัวแพะขวดนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันอันนั้นเป็นธาตุไฟก็จริงแต่มันได้การตีเผาสัตว์เข้าไปนะผมนอกจากเต่าแพะแล้วมีวัวนะฮะวัวก็ได้เหมือนกันครับสารพัดสัตว์แมวน้ำก็ได้ครับผมแมวน้ำเนี่ยส่วนอีกเผ่าหนึ่งก็คือเผ่าพืชนะฮะเผ่าพืชเนี่ยจะมีมัฟก้าครับมัฟก้าที่ มอสเวียชั้นสามครับผมหรือว่าไดแอดที่ตัวที่ตรงโคโมโดนะฮะคือบอกได้เลยว่าใบนี้เป็นใบที่น่ามาเก็บเลเวลอีกใบหนึ่งนะครับผมราคาตอนนี้ก็ประมาณ หกเจ็ด เอ็ม นะครับผมแต่ที่จะหายากนิดนึงก็คือเสื้อกล้ามที่จะมาใส่นั่นเองครับถ้าไม่ใส่เสื้อกล้ามก็ไม่เป็นไรครับผมก็เอาที่สะดวกนะครับแต่จะขายยากนิดนึงครับถ้าใส่เสื้อกล้ามเนี่ยมันจะขายออกง่ายกว่านะครับจะเห็นว่าแทบไม่มีขาวเลยนะผมเพราะคีมันเกินร้อยไปเยอะนะฮะเมื่อกี้ห้าสิบหกใช่ไหมสามชิ้นใช่ไหมครับแล้วก็มีบวก status ผมอีกห้านะครับผมก็ ห้าสิบหกบวกสิบห้าก็หกสิบ เจ็ดสิบนะครับผมเจ็ดสิบแล้วก็มียาคิเจ็ดอีก ก็กลายเป็นเจ็ดสิบเจ็ดครับคูณสองก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แทบจะไม่ออกขาวเลยนะฮะอย่างที่เห็นนะครับถามว่าใบนี้คุ้มลงทุนไหมครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่จะเก็บเลเวลกับเกาะเต่านะฮะหรือว่าจะเก็บแพ็คขวดยาวๆเท่านั้นนะครับที่อื่นเนี่ยมันไม่มีมอนสัตว์ดีๆแล้วนะฮะดีสุดของในช่วงเนี้ยก็คือเนี่ยครับเกาะเต่าเนี่ยแหละน่าจะ work สุดแล้วนะครับถ้าเทียบกับโลวีนผมให้โลวีนดีกว่าครับผมเพราะโลวีนเนี่ยตีธาตุน้ำเนี่ยธาตุน้ำมันมีตัวที่เก็บเลเวลได้ยันเก้าสิบเก้าคืออนูเลียนครับ แต่ตัวเผ่าสัตว์ที่เก็บได้ยันเก้าสิบเก้าเนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะฮะ มีเต่าเนี่ยแต่เต่าเนี่ยช่วงเลยเก้าสิบไปจะไม่ค่อยแนะนำแล้วนะฮะมันจะขึ้นช้ามากครับผมเพราะมันลากไม่ได้จะอะไรไม่ได้เลยนะฮะดังนั้นเนี่ยผมให้ภาษีของโลวีนมากกว่าครับใบนี้เนี่ย กลางๆครับผมใช้ได้แต่อาจจะยังไม่ไม่ได้ใช้สุดขนาดนั้นนะครับนะครับไหนๆก็ทำคีร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะครับผมจัด อี ดี พี โชว์สักนิดนึงนะฮะ ไป ดูครับ อี ดี พี แบบคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ นี่สนุกจริงๆครับเรื่องเสียเงินเนี่ยขอให้บอกนะฮะนี่แหละครับสายคีที่แท้ทรูนะครับแต่ตีช้าไปนิดนึงครับไม่ค่อยได้ใส่ของเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะฮะ เอฟ ดี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เองนะฮะแต่ตีเต่าดีนี่สุดจริงนะครับ คีกันถึง สามพัน กว่านะฮะเพิ่มความแรงของธาตุดินเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็เคลือบพิษนี่จะทำให้ตีเต่าดินแรงขึ้นด้วยนะแต่จะตีเต่าน้ำเบาลงนิดนึงนะฮะเอนะครับผมก็คร่าวๆก็รู้กันแล้วเนาะว่าหลักๆเนี่ยมันจะเก็บเลเวลเกาะเต่าได้ค่อนข้างจะชิลมากครับผมคือมันเหมาะกับการเก็บเลเวลช่วงเลเวลกลางๆมากกว่าครับช่วงประมาณสักต้นๆจนถึงประมาณสักเก้าสิบเนี่ยจะค่อนข้างจะชิลนะผมเพราะมันมี monster ประเภทสัตว์หลายตัวที่ อี เอ็กซ์ พี ดีๆช่วงนั้นครับแต่พอเลยเก้าสิบเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี monster ประเภทสัตว์ดีๆแล้วนะฮะขอบคุณคุณกะเพราหมูสับพิเศษด้วยนะผมที่ให้ยืมมานะครับผมก็เป็นการ์ดที่ดีครับผมแต่อาจจะยังใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนักในปัจจุบันนะครับผมเพราะในอนาคตเนี่ยมันจะมีมอนเผ่าสัตว์ดีๆหลายๆตัวเข้ามาเช่นพวกมอนใน New World อย่างเงี้ยที่มันมีมอนเผ่าสัตว์ดีๆนะฮะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมใครมีข้อสงสัยอะไรก็ซักถามไว้ได้นะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ